ใครที่ใช้ซิมของ AIS อยู่นะคะ มีบริการบล็อกเว็บไซต์อันตรายที่แฝงมากับข้อความ SMS นะคะ หรืออีเมลนะคะ ด้วยการกดบริการของ AIS SecureNet นะคะ กดดอกจัน 689 ดอกจัน 6 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ใครยังไม่เคยใช้งานมาดูวิธีกดใช้งานกันค่ะ กดบล็อกเว็บไซต์อันตรายบนเครือข่ายของ AIS ไปที่เมนูโทรนะคะ หลังจากนั้นกดดอกจัน 689 ดอกจัน 6 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ กรุณารอ SMS แจ้งนะคะ ผลตอบกลับการสมัครนะคะ AIS SecureNet ให้สมบูรณ์อีกสักครู่ค่ะ ข้อความมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มใช้งานบริการ AIS SecureNet กดลิงก์ยืนยันยอมรับเงื่อนไขนะคะ แตะเข้าไปค่ะ กดเปิดค่ะ ใช้แอป นี่ค่ะ บริการที่ช่วยให้คุณท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลนะคะ ปกป้องคุณจากไวรัสมัลแวร์ และลิงก์หลอกลวงบนเน็ตเวิร์ก AIS 5G นะคะ สมัครฟรีนะคะ นี่ แล้วก็เข้าไปดูอ่านเงื่อนไขตามนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน กรอกเบอร์โทรนะคะ เพื่อที่จะล็อกอินก็คือเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเอง ใส่เบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดขอ OTP นะคะ ใส่ OTP ของเราเข้าไปค่ะ กดตกลง สมัครแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สมัครใช้งานฟรีนะคะ สำหรับฟีเจอร์นี้เฉพาะซิมของ AIS นะคะ ทั้งแบบเติมเงินแล้วก็รายเดือนนะคะ เป็นการบริการฟรีจาก AIS นั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ